สวัสดีค่ะ วันสองวันนี้เนี่ยจะสังเกตว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากนะคะ เรื่องที่ว่าฝรั่งเนี่ยที่คุยกันนะคะเขาจะให้ ไอ ดี Password บัญชีของเขานะคะ แล้วก็ให้ลิงก์ธนาคารของเขานะคะว่าให้เราเนี่ยช่วยทำรายการโอนเงินให้เขา หลายๆคนหลงเชื่อนะคะ โดยเฉพาะวันสองวันนี้นะคะมีคนถามเข้ามาแบบนี้เยอะมากนะคะ เราต้องเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่าคนที่เคยหลงเข้าไปแล้วถูกหลอกยังไงนะคะ จะมีอยู่สองเคสนะคะที่ถามเข้ามานะคะมีอยู่เคสหนึ่งเนี่ย น้องเขา โอนไปแล้ว สามแสน บาทนะคะโอนเข้าบัญชีคนไทยนี่แหละนะคะ อีกคนหนึ่งเนี่ยโดนขู่นะคะให้โอนเงินนะคะแต่คนนี้คือเขาสอบถามเข้ามาเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เขามีวิธีการหลอกยังไงคือหลังจากที่เขาให้รหัสบัญชี กับ ไอ ดี ของเขามาเนี่ย เราก็ทำ transaction ปกติตามลิงก์ของธนาคารที่เขาให้นะคะอย่างเช่นช่วยเขาโอนเงินไปชำระค่าสินค้า ช่วยเขาโอนเงินให้พ่อแม่เขาหรือว่าให้ใครก็แล้วแต่ที่เขาขอร้องให้เราช่วยทำประมาณว่าไว้ใจเรานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าทุกคนที่มาเล่าให้ฟังนะคะ ครั้งสองครั้งแรกเนี่ยไม่เคยมีปัญหาหรือถ้ามีปัญหาเนี่ยก็จะมีธนาคารเข้ามาคุยกับเราแล้วสามารถแก้ไขปัญหาได้และโอนเงินสำเร็จนะคะ หลังจากนั้นอ่า ถึงทีนี้คือถึงคราวที่เราโอนเงินเข้าบัญชีของเราเองแล้วล่ะนะคะ อย่างเช่นเคสของน้องที่เจอ สามแสนนะคะ ก็คือเขาช่วยฝรั่งทำธุรกรรมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยฝรั่งก็จะบอกว่าให้ค่าตอบแทนเขานะคะแต่ก็คือว่าเออไหนๆคุณก็เคยช่วยฉันนะคุณก็โอนเงินไปเลยนะคะ โอนเงินจากบัญชีฉันได้เลยนะพอน้องเขาทำรายการโอนเนี่ยมันจะติดปัญหานะคะว่า มีปัญหาก็คุยกับธนาคารเหมือนเดิมนะแต่ว่าเป็นธนาคารสแกมเมอร์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะบอกว่าต้องโอนเงิน เข้าไปบัญชีตัวแทนคนไทยในประเทศไทย เพื่อให้บัญชีเนี่ยเปิดการใช้งานนะของน้องคนที่โดนนะคะโดนไปแล้ว สามแสนนะคะเขาโอนไปหลายรอบนะคะ และอีกคนนึงนะคะ ที่ถามเข้ามาใน YouTube เนี่ย คนนี้ฝรั่งเล่นอีกแนวหนึ่งนะคะว่า สองครั้งแรกโอนสำเร็จนะพอครั้งที่สามเนี่ยบอกว่า ธนาคารแจ้งมาว่า ธุรกรรมเงินที่คุณโอนเนี่ยมันไปติดการฟอกเงินนะ จะต้องไปทำใบรับรองการฟอกเงินและเสียค่าธรรมเนียมเป็นเงิน สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะคนนี้เขาขอมาเป็น สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ นะคูณสามสิบเข้าไปนะคะ ก็ประมาณล้านกว่าบาทนะคะ และมีกำหนดด้วยนะว่าคุณต้องชำระค่าปรับค่าธรรมเนียมในการทำใบรับรองนี้เนี่ยภายในวันที่สิบเดือนกันยา ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยเรามีความผิดนะทั้งเจ้าของบัญชีและคนที่ช่วยทำธุรกรรมนะคะ อันนี้จะบอกให้เลยว่าคุณเจอสแกมเมอร์หมดนะคะคุณไม่ต้องไปสนใจเลยนะคะโดยเฉพาะเวลาที่เขาให้ ไอ ดี ให้คุณไปทำโน่นทำนี่นะคะ อย่าไปยุ่งกับบัญชีของเขานะคะ อ๋อยังลืมไปยังมีน้องอีกคนนึงที่เพิ่งถามเข้ามาเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ให้เขาไปเปิดบัญชีกับธนาคารนี้ด้วยนะคะธนาคารสแกมเมอร์นะคะห้ามไป กดลิงก์เพราะนั้นเด็ดขาดนะคะคือเรากลัวว่ามันจะเป็นโปรแกรมที่เขาเรียกว่า phishing นะก็คือว่าสามารถที่จะเจาะระบบข้อมูล ในคอมพิวเตอร์ของเราได้หรือในมือถือของเราได้นะคะ ถ้าเขามีโปรแกรมตัวนั้นเนี่ย เขาสามารถที่จะโอนเงินจากบัญชีเราหรือคอมพิวเตอร์ของเรา จากระยะไกลนะคะ ถ้าเป็นไปได้ทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะคะ และไม่มีวันที่ ธนาคารต่างประเทศจะมาคุยกับลูกค้าในเมืองไทยโดยตรง ถึงเขาจะเอาผิดก็เอาผิดเฉพาะเจ้าของบัญชีนะคะเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะพิสูจได้ว่าใครเป็นคนทำธุรกรรมนะคนที่จะทำธุรกรรมได้ต้องมีรหัสและ ไอ ดี บัญชีถูกไหม ก็เท่ากับว่าใครทำก็ได้เขาไม่สามารถที่จะมา พิสูจน์ได้หรอกว่าเขาให้ใครช่วยทำนะอันนี้เป็นแค่วิธีที่เขาจะมาหลอกเอาเงินจากเรานะคะ ถ้าใครหลงเชื่อและโอนเงินไปแล้ว อย่าให้คนร้ายลอยนวลนะคะให้ไป ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ แจ้งว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดจากนั้นให้เอาใบบันทึก จากสถานีตำรวจนะคะไปอายัดบัญชีที่ธนาคารนะคะ เผื่อจะมีโอกาสได้เงินคืนนะคะ มีมีน้องคนหนึ่งเข้าไปอายัดเรานะคะแล้วคนร้ายเขาติดต่อเข้ามาแล้วนะคะ โอเคจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ